สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า ในช่องไทยอีสานอินเยอรมันจ้า มื้อนี้ก็ เสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้าเนาะวันคริสต์มาส สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า จ้า สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้าร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้า กะนี่กำลังสิออกไป กินข้าวจ้ากินข้าวเที่ยง กับครอบครัวเนาะพ่อปู่แม่แม่ย่า สามีแล้วก็ตัวเองแล้วก็ครอบครัวน้องชาย ไอ้คุณสามีนะจ๊ะ นัดกันไปกินข้าว จ้า แล้วสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้สิถ่ายได้บ่เด้อพี่น้องคือลางเทื่อไปถ่ายไอ้วิดีโอนะจ๊ะหรือถ่ายหยังก็เกรงใจเนาะฝรั่งบางคนเพิ่นก็บ่มักถ่ายรูปนะจ๊ะหรือว่าถ่ายวิดีโอนะเฮาก็เลยแบบถ่ายได้มาบางช็อตจังซี้นะจ๊ะ
Sind in Japan
จ้ารถพ่อปู่แม่ย่าอยู่ข้างหน้า <laughs> ข้างหลังก็รถ น้องชายสามีจ้ะ
Geschäftsführer machen könnten. Fünf davon sind bei Juchheim angestellt.
นัดกัน สวกอัวใช่ไหมเดี๋ยวลิง ถึงแล้วจ้านั่นพ่อปู่แม่ย่า โวกระทลอง โอ้เฮียนี่จ้ารถอันนี้ มีคลองน้ำนำจ้าข้างๆ
Gestern schon angerufen.
Ja.
Renate, Kassel. Gestern waren wir auch nicht da. Und wir den haben vorhin angerufen, da kommt
Hunger แล้วจ้า คนเยอะมาก ประมาณ 10 โต๊ะ กินเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันจ้า อิ่มแล้ว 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 ดาริง <laughs> วิดาลิงกูยิ้มให้ดาลิงยิ้มให้กล้องนิดนึงอ่ะ <laughs> จ้า นี่แหละจ้ะกินอิ่มแล้วจ้า คนเยอะอยู่เด้จ้าร้านนี้ประมาณ100 คนจ้า ย่า บ๊ายบาย
Zu Weihnachten und es gibt im deutschsprachigen Raum ein sehr altes Brauchtum, das gerade wieder ganz, ganz in und angesagt ist,
กลับแล้วจ้า อากาศฝน ตกด้วยพี่น้อง รถไอ้พ่อปู่แม่ย่าอยู่ข้างหน้า
Heiligen Nächte genannt.
จ้า
In dieser Zeit geht
จ้า กลับละจ้า กลับจากไอ้ ทานอาหารละจ้าอาหารเที่ยง แซ่บจ้ะอาหารฝรั่งมื้อนี้ถือว่าแซ่บเด้อพี่น้อง เป็นคนที่บ่ค่อยมักอาหารฝรั่งเด้อจ้ะ แต่มื้อนี้ ก็โอเคจ้ะแซ่บ อันนี้เพราะว่ามันมีเมนูเนาะเป็นพวกหมู นะฉันนะ กันคือห่านจ้ะไก่อบห่านนะ เนื้อกวางจ้ะ แต่ของกินบ่ได้นะจ้ะพวกเนื้อแบบไหนกินบ่ได้แต่ของกินอบห่านจ้ะ เพราะว่าแพ้เนื้อแดงนะจ๊ะก็มีพวกผักมีหยังนะจ๊ะมีโซเซอร์โอ้ย จักโซเซอร์อีหยังบ่ฮู้ดอกน้ำซอสอีหยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องข่อยตักหลาน <laughs> มั่ว บ่ค่อยหูจักนะจ๊ะอาหารฝรั่งเพราะเป็นคน บ่มักนะจ๊ะ กินได้อยู่โดนๆกินได้อยู่จ้ะ เพราะว่าแต่ของกินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะอาหารไทยบ้านเฮานะจ๊ะ จ้ะ ก็มื้อนี้อากาศก็ ยังว่าล่ะจ้ะคือ อากาศ ฝนตกจ้ะ กลับบ้านจ้า กลับบ้านค่ะ ย่าอิ่มแล้วก็กลับบ้าน หนังท้องตึงหนังตากับสิยอนเด้อพี่น้องอีกอากาศแบบนี้เด้อจ้า กลับบ้านจ้า ฝนมันตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคือ อยู่ใต้ผ้าห่มเนาะหนาวหนาว <laughs> วันหยุดจ้ะคือใต้ผ้าห่มหนาวหนาวก็ liegen einschlafen นอนสงีบพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ แม่นบ่ที่รัก อย่าบ๊ายบายจ้า หนามาชัดนิดนึง มื้อนี้ไทยอีสานก็ขอขอบคุณด้วยจ้า ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิป แต่ละคลิปนะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เดี๋ยวจังไดก็พ้อกันต่อไปนะจ๊ะคลิปใหม่ๆเดี๋ยวแบบว่ามีหยังที่แบบว่า ในการดำเนินชีวิตนี่แหละจ้ะที่อยู่ในเยอรมันเนาะก็สิถ่ายทอดให้เมืองเด้อจ้าเด้อ จ้ามื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย จ้าบ๊ายบาย ติ้ง